เทรดโหมด Blitz สายซิ่ง สายฟ้าทำกำไรแบบไม่ต้องทบเงินออเดอร์ละพันเรามาดูกันว่าจะมีวิธีการทำกำไรยังไง และผมจะบวกไปเท่าไหร่ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเทรดอย่างเซียนนะครับกลับมาพบผมอีกครั้งหนึ่งนี่ฮะ Maser G ครับคนที่จะมาพาเพื่อนเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงการเทรด Binary Option ได้อย่างมีความสุขครับเพราะว่าผมเนี่ยจะเอาความรู้และข่าวสารดีๆเกี่ยวกับ Binary Option มาฝากเพื่อนๆให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปฝึกฝนและทำกำไรตามเทคนิคของผม และแนวคิดที่ผมแชร์ให้ได้แบบง่ายๆครับก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok IG นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ติดตามข่าวสารกันได้อย่างทั่วถึง แล้วก็ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับผมนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ใครนะครับที่ยังไม่มีบัญชีเทรดของ 8xtrade นะครับผมได้ทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้แล้วที่ใต้คลิปนี้เพื่อนๆสามารถกดสมัครใช้งานได้ฟรีนะครับโดยจะมีเงิน demo ให้เพื่อนเล่น 10,000 เหรียญนะครับสามารถเติมได้เรื่อยๆ และที่สำคัญเลยเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเรียนรู้เทคนิคการเทรดเพิ่มเติมผมจะขึ้น QR code กลุ่มของผมนะฮะที่เราเนี่ยเทรดทำกำไรกันโดยจะมีโค้ชสอนฟรีอยู่ต่างๆ มากมายนะครับก็เข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษากันก่อนได้นะครับว่ามันใช่กับตัวคุณหรือเปล่าถ้าแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ก็บอกเขาไปว่า Maser G หรือว่า MG ก็ได้นะครับโอเค ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนเนี่ยไปตะลุยโหมดสายซิ่งนะครับซึ่งเมื่อแต่ก่อนเนี่ยเรามีวิธีการทำกำไรในโหมด Bridge ที่เราเอาไปใช้เป็นเครื่องปั๊มเงินเลยนะครับกับเจ้าโหมดนี้ และหลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้เทรดครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยเน้นเทรดกับเทคนิคนะครับวันนี้เนี่ยตลาดมันเป็นตลาด OTC วันเสาร์อาทิตย์ผมก็เลยอยากจะลองพาเพื่อนไปลองซิ่งโหมด Bridge ดูครับว่ามันยังคงสามารถทำกำไรได้ดีอยู่หรือเปล่าได้ในรอบนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยจะเทรดแบบแปลกใหม่สุดๆ คือผมจะเล่นแบบไม่ทบเงินเลยนะครับแล้วก็จะออกออเดอร์เนี่ยแบบเยอะมากกว่าปกตินะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยผมจะออกออเดอร์ทีละ 30 บาททีละ 100 บาทนะครับและเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่ารอบนี้การออกออเดอร์แบบจริงจังของผมเล่นแบบไม่มีการทบไม้เนี่ยจะเป็นยังไง และผมมีเทคนิคอะไรมาใช้เทรดในโหมด Bridge นี้ที่สำคัญครับมันยังคงเป็นเครื่องปั๊มเงินอยู่หรือเปล่าครับสำหรับโหมด Bridge นี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับฝากเพื่อนครับกดกระดิ่งกดติดตามรอเอาไว้เลยนะครับและเดี๋ยวเราไปลุยกันครับ let's go อย่างแรกนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่แพลตฟอร์มของ 8xtrade นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมมีเงินเริ่มต้นอยู่ที่ 32,876 บาทนะครับก็เป็นจำนวนเงินที่เทรดปั้นพอร์ตมาจากในไลฟ์นะครับใครที่อยากจะรู้ว่าผมปั้นพอร์ตมายังไงเพื่อนก็สามารถย้อนไปดูในไลฟ์ย้อนหลังของผมได้นะครับผมได้มีไลฟ์ย้อนหลังเปิดไว้เพื่อนๆดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยด้วยความที่เราจะไปเล่นในโหมด Bridge นะครับให้ทุกคนเนี่ยเลือกชื่อคู่เงินครับแล้วก็ไปที่หมวดหมู่ Option แล้วก็กดไปที่คำว่า Bridge นะครับคราวนี้เนี่ยให้ทุกคนเลือกคู่เงินที่เราต้องการจะเทรดมานะครับโดยผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกคู่เงินที่มันมีเปอร์เซ็นต์กำไรที่เยอะๆนะครับอย่างของผมเนี่ยผมจะมี EU นะครับที่ได้ 89%แล้วก็มีเจ้าตัว Trump Coin นะครับที่ได้ 90%ถ้าเกิดผมชนะนะ ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะมีโอกาสทำกำไรได้อยู่แล้วแหละจริงๆเนี่ยคู่เงินเนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าตัวโหมด Blitz นี้นะครับเพราะว่ามันเป็น time frame ที่เล็กที่สุดครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เวลาที่เราเทรดนะครับคราวนี้เนี่ยให้เรามาดูที่เวลาครับการหมดอายุเนี่ยมันจะมีเริ่มต้นตั้งแต่ 5 วินาที 10 วินาที 15 วินาที 30 วินาที 45 วินาที และก็ 1 นาทีนะครับโดยจำนวนที่ผมจะเอามาเล่นในรอบนี้นะครับผมจะเทรดไปที่ 15 วินาทีนะครับเนื่องจากว่าผมมองว่า 5 วินาทีเนี่ยถ้าเราจะเทรดจริงๆ เราต้องมีการเล่นแบบทบเงินด้วยก็คือเล่นกันหลาย ๆ หน้าจอเหมือนในคลิปก่อนๆนะครับแต่คราวนี้เนี่ยด้วยความที่ผมเนี่ยจะเทรดแบบใช้ความแม่นยำในการเทรดหรือเรียกได้ว่าเป็นการเทรดแบบ sniper นะครับผมก็เลยจะพาเพื่อนเนี่ยไปเทรดที่ 15 วินาที เพราะว่ามันยังพอมีจังหวะให้กราฟเนี่ยวิ่งอยู่บ้าง และคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะเทรดยังไงนะครับโดยที่เทคนิคของผมเนี่ยผมจะหากราฟที่ 1 นาทีก่อนครับแล้วก็ดูว่ากราฟ 1 นาทีเนี่ยมันมีการก็จะมีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวนะครับสคริปต์ตัวล่าสุดที่ผมได้เพิ่งปล่อยออกไปนั่นก็คือ MG God Volume นะครับมาคอยบอกแท่งเทียนครับว่าแท่งไหนมี volume ที่แข็งแรงหรือไม่แข็งแรงบ้างครับส่วน volume ที่ไม่แข็งแรงเนี่ยมันจะเป็นสีเทาและเราจะไปเทรดกันในแท่งแบบนั้นครับเพราะว่ามันจะมีไส้เทียนนะก็วิธีการติดตั้งเนี่ยเพื่อนสามารถย้อนไปดูได้ที่คลิปที่แล้วนะครับกับเจ้าตัวสคริปต์ MG God Volume นะครับคราวนี้ผมจะเลือกเข้าออเดอร์สคริปต์ตัวนี้เนี่ยยังคงมีเส้นแนวรับแนวต้านไว้ให้ผมเทรดด้วยนะครับมันก็จึงเหมาะมากๆเลยสำหรับการเทรดในรอบนี้นะและผมจะออกออเดอร์อยู่ที่ออเดอร์ละ 1,000 บาทครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าออเดอร์จริงๆของผมเนี่ยเมื่อลองเข้าเทรดด้วยเทคนิคนี้จะเป็นยังไง เมื่อลองเข้าเทรดด้วยเทคนิคและสคริปต์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงผมบอกเลยว่าจริงๆแอบไปลองมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็แอบเป็นเครื่องปั๊มตังค์ที่ใช้งานได้ดีอยู่เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าถ้าเราแพ้เนี่ยเราอย่าไปซีเรียสนะครับเพราะว่าเราจะต้องไปหากราฟอื่นในการเล่นเลย แล้วผมบอกเพื่อนไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ชี้นำให้เพื่อนเนี่ยออกออเดอร์ทีละ 1,000 บาทเหมือนกันกับผมนะครับใครเนี่ยที่รับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ก็จะเทรดเท่านั้นไปเลยก็ได้นะครับแต่ตัวผมเนี่ยรับความเสี่ยงได้ประมาณนี้นะครับก็เลยเลือกออกออเดอร์ที่ 1,000 บาทนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์จริงกันเลยดีกว่าครับอ่ะตอนนี้เนี่ยกราฟเนี่ยมันเริ่มมาแล้วเอาดูที่ Trump Coin ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับกราฟเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มมี high สูงขึ้นมาตรงนี้นะครับและแท่งเทียนแท่งนี้เป็นสีเทานะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแท่งเทียนแท่งนี้เนี่ยขึ้นไปสูงๆหน่อยเนี่ยผมจะ sell ต่อลงมาเลยนะ จริงๆเนี่ยนี่ไง sell เลย ผมก็ sell เลยครับคราวนี้เนี่ยผมก็คาดหวังให้ราคานะครับมันได้มีการเด้งกลับลงมาใต้ราคาที่ผมซื้อนะครับซึ่งราคาตรงนี้เนี่ยถ้าเรามองกันดีๆนะครับผมเห็นว่ากราฟเนี่ยแท่งก่อนหน้าเป็นแท่งสีแดงที่คงมีแรงขายนะนี่ไงอุ้ยติดลบไปก่อน 1,000 บาทครับออเดอร์นี้เนี่ยพลาดไปนะครับจริงๆเนี่ยในจุดนี้เนี่ยครับผมอาจจะเข้าออเดอร์สวนทางนิดนึงนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้แนวรับนะครับแต่จริงๆผมเห็นแท่งแดงแท่งนี้เนี่ยมันมีแรงขายที่ปลายไส้ตรงนี้นะครับผมก็เลยเลือกที่จะเปิด sell ลงมาแต่คราวนี้เนี่ยไม่ได้รอราคานะครับเพราะว่ากลัวไม่ได้เข้ากลัวมันจบแท่งก่อนนะอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์อื่นกันครับเราเจอแท่งเทียนแท่งนี้ครับ EU นะกราฟเนี่ยอยู่ในทิศทางของเทรนขาลงนะครับแล้วก็โซนนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นแท่งเทียนที่มี volume ไม่แข็งแรงนะครับก็คือมันเป็นสีเทานะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเงื่อนไขมันสลับกันเนาะน่ากด buy มากๆเลย buy เลยครับตรงนี้โอเคผม buy ขึ้นไปนะถือว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นว่าราคามันเต็มแท่งนะครับแล้วจุดที่ผมเปิด buy ไปเนี่ยนี่บวกมาก่อนครับที่ 890 บาทนะครับจุดที่ผมเปิด buy ไปนะครับทุกคนจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันได้มีการอยู่ใต้แท่งเก่านะครับแบบนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่กราฟเนี่ยจะโดนเทกลับขึ้นไปนะถ้าเกิดกราฟมันมีการทิ้งตัวจริงๆอ้าวเอาอีกแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะได้อีกแท่งหนึ่งนะถ้าราคาเนี่ยมันมาอยู่แถวๆปลายแท่งเก่านะครับผมก็จะ buy ขึ้นไปได้นะตรงนี้นะ หรือถ้ามันวิ่งขึ้นไปชนแนวอีกครั้งก็ sell ได้เช่นเดียวกันต้องเล่นในแท่งนะครับถ้าหลุดแท่งเนี่ยก็จะไม่น่าเล่นแล้วนะครับ อันนี้คือหลุดแท่งไปแล้วนะครับก็คือถ้าเล่นไปก็ชนะนะข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เคยเทรดในโบรกไหนผมไม่รู้แหละแต่คุณนะครับโดนลดเปอร์เซ็นต์เนี่ยหรือใครนะครับที่เป็นมือใหม่อยากจะเริ่มต้นเทรดด้วยความมั่นใจกับแพลตฟอร์มที่ทันสมัยและปลอดภัยที่สุดพร้อมเรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญเพื่อมุ่งหน้าสู่การลงทุนที่สามารถสร้างกำไรได้อย่างมั่นใจ Master G มีข่าวดีมาบอกหากเพื่อนๆสมัครบัญชีเทรดผ่านลิงก์ของผมนะครับและเข้าไปอยู่ในห้องเทคนิคลับจะมีแอดมินคอยดูแลให้ใครนะครับที่อยากได้สิทธิพิเศษดีๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยบอกแอดมินว่าอยากเข้าห้องเทคนิคลับของ MG แล้วเขาเนี่ยก็จะพาเพื่อนเข้าไปอยู่ในห้องของผมเลยครับแล้วเจอกันครับตรงนี้นี่ถ้าได้ราคาใต้แนวนี้นะครับใต้แนวเส้นเขียวเนี่ยหน้า buy ขึ้นไปอยู่นะใต้แนวเส้นเขียวได้ไหม มาไม่ถึงครับแท่งนี้ยังเทาอยู่นะถ้าแท่งนี้ยังเทาเนี่ยรอราคาปลายที่ปลายไส้นี้ครับก็น่าจะ sell ได้อยู่เหมือนกันครับในจุดนี้นะ ก็ดูตัวอื่นไปเรื่อยครับเวลาที่เราเทรดเนี่ยไม่ต้องไปยึดติดกราฟมันมากจนเกินไปนะจริงๆเนี่ยวิธีการเลือกกราฟโหมด Blitz เนี่ยที่ผมเคยสอนเพื่อนๆไปในคลิปก่อนๆนะครับคือมันเอาไว้เล่นกับกราฟที่มีหลายหน้าจอนะครับแต่รอบนี้เนี่ยเราเล่นหน้าจอเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปสนใจอะไรขนาดนั้นครับเลือกกราฟไปได้เรื่อยๆเลยนะ แท่งนี้ไหวนะผม sell เลยครับ ได้ราคาค่อนข้างดีนะ sell ไปก่อนเลย เฮ้ยโอ้โหผมลืมเปลี่ยนเวลาเพื่อน มันจบที่15วิเลยเพื่อนครับ นี่ถ้าจบ15วิเนี่ยผมน่าจะชนะนะครับเพราะราคามันเด้งลงมาเห็นไหมอ่ะก็ต้องดูกันให้ดีๆด้วยครับเวลาเปลี่ยนแท่งเทียนนะครับหรือเวลาเปลี่ยนคู่เงินนะต้องเล่นไปที่15วินาทีนะครับโดยในระหว่างนี้นะครับผมก็จะทำการเร่งความเร็วนะครับแต่ผมจะไม่ตัดอะไรทิ้งเลยนะรวมไปถึงการหากราฟนะครับยาวๆไปจนถึงผมเทรดทำกำไรจนสำเร็จเลยนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าวันนี้ผมจะ TP หรือจะ SL นะครับซึ่งผมต้องบอกเอาไว้ก่อนนะครับว่าเทคนิคนี้เนี่ยผมได้ใช้เทรดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวโหมด Blitz นะเงื่อนไขง่ายๆก็คือเรารอเข้าออเดอร์หลังจากที่มันมีการวิ่งไปเหนือแท่งเทียนก่อนหน้าแล้วเราก็จะเปิดออเดอร์สวนกับทิศทางของกราฟนะครับโดยที่แท่งเทียนแท่งที่เราจะเปิดออเดอร์ต้องเป็นแท่งสีเทาด้วยเท่านั้นนะฮะที่สำคัญเราต้องดูแท่งเทียนแท่งล่าสุดนะครับที่มันอยู่ใกล้ที่สุดนะเพราะว่ามันก็จะมีแรงอยู่ประมาณตรงนั้นแหละครับและเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะเป็นยังไงโอเคนะครับตรงนี้เนี่ยก็ผมเล่นไปไปมาๆเนี่ยราคาไม่ไปไหนเลยครับเทรดอยู่นานมากๆนะครับแล้วผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะใส่ออเดอร์หน้าเนี่ยให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะครับก็คือกะจะหาออเดอร์ละ 5,000 บาทสัก1ออเดอร์นะครับถ้าเล่นตามผลลัพธ์จากเทคนิคจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยเล่นกับเทคนิคนี้นะครับราคาไม่ไปไหนเงินไม่ไปไหนเลยนะครับถ้าเจ้าตัวออเดอร์นี้แพ้เนี่ยก็ถือซะว่าผมนะครับเล่นใจร้อนเองแล้วกันนะฮะอ่ะโอเค โอ้โห ก็เรียบร้อยไปครับ และเมื่อตะกี้นี้ก็คือออเดอร์สุดท้ายของผมนะครับ ซึ่งมันก็มีการที่ผมเนี่ยเบลอๆบ้างเหมือนกันนะครับ บางทีเนี่ยกราฟยังไม่ทำการเกินแท่ง ผมก็กดไปก่อนแล้ว บางทีกราฟตามเทคนิคต้องกด sell ผมก็กด buy ไปเนี่ย มันก็เกิดอาการหลอนๆเออๆกันไปบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับผม SL มาเป็นที่เรียบร้อยครับ อยู่ที่ 25,456 บาทนะครับ ผมก็ขอเบรกกันเอาไว้ก่อนเท่านี้แล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครเนี่ยอยากเห็นผมมาเอาคืนนะครับกับเจ้าตัวโหมด Blitz นะครับโหมดซิ่งสายฟ้าตัวนี้เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับส่วนเทคนิคนี้เนี่ยผมเอามาลองให้แล้วนะครับ win rate ก็ประมาณนี้เลยนะครับมีแพ้ชนะบวกลบปะปนกันไปนะฮะชนะรัวๆ3ไม้ แพ้รัวๆ3ไม้ก็เล่นได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เอาเทคนิคนี้ไปใช้แล้วทำกำไรได้ก็อย่าลืมมาบอกผมกันด้วยแล้วกันนะครับขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วฝากกดกระดิ่งกดติดตามรอกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับอยากจะเข้ามาเทรดสดพร้อมๆกันเนี่ยคุณก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะครับจะมีแอดมินคอยตอบแล้วถ้าเกิดแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนให้เพื่อนๆพิมพ์ไปว่า MG หรือ Maser G ก็ได้ ใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะฮะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเริ่มลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรือว่า Instagram นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมห้ามพลาดเลยทีเดียวกับเทคนิคของเทรดอย่างเซียนนะครับเฮงๆกันทุกคนครับเจอกันบ๊ายบาย